พาชมพาชิมกับนัดน้อย วันนี้เราจะพาชมร้าน Autolifttech ตั้งอยู่ใน แฮปปี้แลนด์ กันนะครับ ร้าน Autolifttech นี่ก็จะเชี่ยวชาญนะครับ ด้านการติดฝาท้ายประตูไฟฟ้านะครับ ของพวกรถตู้รถ เอส ยู วี นะครับ รถญี่ปุ่นรถยุโรปก็สามารถติดตั้งได้ นี่นะครับเป็นบรรยากาศในร้านนะครับ จะมีทั้ง wrap สติกเกอร์รถนะครับ wrap สีรถด้วยนะครับ แล้วก็มีติดตั้ง แอล พี จี เอ็น จี วี นะครับ เป็นศูนย์ประดับยนต์ครบวงจร นั่นหมายความว่ามี accessory เยอะมากนะครับ ใครอยากจะติดตั้งก็สามารถเข้ามาที่ Autolifttech ที่นี่ได้นะครับ นี่ก็จะเป็น Car Audio Center นะครับผม นี่เขาก็จะมีติดกล้องหน้ารถด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีรถหลากหลายยี่ห้อนะครับ ที่เข้ามาใช้บริการ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณที่จอดรถนะฮะที่เราเห็นอยู่ด้านบนเห็นไหมฮะที่มียี่ห้อเยอะแยะมากมายอยู่ด้านบนก็คือ accessory ทั้งหลายนะครับ ที่ร้าน Autotech เขาติดตั้งนะครับ มีบาร์ฟุ้งก็มีนะครับฟิล์มเห็นไหมครับ มีเยอะแยะมากมายเลย ร้านนี้เขาจะชำนาญในการติดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ วันนี้ผมก็นำเจ้าตัว Majesty มาติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าให้ลูกค้านะครับนี่ครับถอดฝาท้ายออกมาเห็นไหมครับเขาก็จะมีที่เก็บอย่างดีนะครับ เพื่อป้องกันรอยนี่ยืนยันว่ามาจริง งานดีจริงนะครับช่วงที่ผมถ่ายจะเป็นตอนที่เขาพักเที่ยงกันนะครับ ก็ขอเขาถ่ายนิดนึงรีวิวให้ดูหน่อยนะครับร้านนี้เป็นร้านดังใน YouTube เลยนะครับผม ฉะนั้นก็จะมีแบบคนติดตามคนที่เอารถมาใช้บริการหลากหลายยี่ห้อมากเลยเห็นไหมครับทั้งรถตู้รถไฟฟ้าก็มีนะครับใครอยู่ใกล้ๆแถวแฮปปี้แลนด์แล้วอยากจะติดอุปกรณ์ตกแต่งก็แวะมาได้ นี่เป็นบรรยากาศภายในห้องรับรองลูกค้านะครับ แอร์เย็นสบาย มีเก้าอี้ให้นั่งเยอะนะครับ เคาน์เตอร์ที่เราเห็นจะเป็นเคาน์เตอร์ของแคชเชียร์นะครับ นี่ช่างก็มาแล้วครับ เริ่มเดินสายไฟแล้ว เพราะว่าการติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าอันนี้จะสามารถกดได้ทั้งหมด สาม จุดนะครับ ก็คือจากในรถนะครับ จากฝาท้ายและก็จากตัวรีโมท จะใช้เวลาไม่เกิน สอง ชั่วโมงในการติดตั้งนะครับ เมื่อติดตั้งแล้วก่อนส่งมอบก็จะมีการ test นะฮะว่าเปิดมีติดขัดไหมขึ้นสุดลงสุดไหมนะครับเพื่อเวลาที่ลูกค้าเอาไปใช้งานแล้วจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ นี่ครับก็เป็นการติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่สำคัญราคาไม่แพงรับประกันหนึ่งปีอีกต่างหากลองแวะมาใช้บริการกันได้นะครับ